ว่าแล้วก็ไปเห็นบทความบทความหนึ่งที่เขาบอกว่า ห้าสัญญาณที่บ่งบอกว่าเฮาเป็นคนเก่ง ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดได้ห้าข้อนี้ ชีวิตเฮาสิดีขึ้น ว่าแล้วไปฟังพร้อมๆ กันทุกคนว่ามีหยังแหน่ และเฮาพากันเฮ็ดได้คนละจักข้อแล้ว ข้อแรก เฮาสิบ่สนบ่แคร์คำคน คันเว้าเรื่องแคร์คำคน เฮาคือที่หนึ่งเลยเด้ทุกคน สมัยแต่ก่อน บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ย้านแต่คนเว้าเนาะ จนมีคนบอกเฮาแหม ว่าถ้าเฮาสิไปห้ามคนบ่ให้เว้า มันก็ส่ำกันกับห้ามหมาบ่ให้เห่า ห้ามจั่งใดมันก็ห้ามบ่ได้ ส่วนซุมื้อนี้ก็คือบ่ได้สนบ่ได้แคร์แล้วทุกคน ว่าแล้วข้อแรกเฮาสามารถเฮ็ดได้แล้วเด้ มีไผเฮ็ดได้คือกันละบ่ ส่วนข้อที่ 2 เฮาสิบ่ไปอธิบายโตเฮาให้กับคนที่เขาบ่เข้าใจฟัง เพราะต่อให้เฮาไปอธิบายส่ำใดเขาก็บ่มีวันเข้าใจ ต่อให้เฮาเว้าไปจนปากจีก เขาก็บ่เข้าใจนำเฮาคือเก่า ฉะนั้นแล้วก็คือปล่อยให้เขาเข้าใจในแบบของเขาไป ก็คือปล่อยให้มันไปเป็นปัญหาของเขาเนาะ ส่วนข้อที่ 3 เฮาสิบ่ให้ราคากับคำคนที่คิดลบกับเฮา ต่อให้เขาสิเอาเฮาไปเว้าในทางที่บ่ดีส่ำใดก็เรื่องของเขา ก็คือปล่อยให้เขาเว้าไปเนาะ ก็คือบ่ต้องเก็บมาใส่ใจให้มันเสียสุขภาพจิตแหม ส่วนข้อที่ 4 แกร่งในวิธีตามหาความสำเร็จในแบบของเฮา เฮาก็คือเฮ็ดในแบบที่เฮามัก บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง แบบมีคนมาบอกว่ามันเฮ็ดบ่ได้ มันบ่คือ มันบ่แม่น ถ้าเกิดเฮ็ดแล้วมันบ่เดือดร้อนไผ มันคือความสุขของเฮา ก็คือเฮ็ดต่อไป บ่ต้องสนใจในคำที่เขาเว้าเนาะ และข้อที่ 5 ทุกคน ข้อสุดท้าย เฮาสิบ่สนใจเนาะว่าสิมีคนคบหรือบ่คบแหม เฮาก็คือแล้วแต่เลยเนาะ ไผสิคบก็คบ บ่คบก็อย่า เฮาก็คือสิชัดเจนกับโตเฮานี่แหม แล้วเฮาก็คืออยู่กับโตเฮาให้ได้เนาะ เพราะเฮาก็คือสิบ่สนใจเรื่องพวกนี้เลย ต่อให้บ่มีหมู่บ่มีไผคบก็เรื่องของเขาเนาะ เพราะเฮาสามารถอยู่ได้อยู่แล้วแหม ส่ำนี้แหละทุกคน ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดได้ห้าข้อนี้ ชีวิตเฮาสิดีขึ้น ว่าแล้วมีไผเฮ็ดได้จักข้อบ่ ส่วนเฮาก็คือรู้สึกว่าเจ้าของสามารถเฮ็ดได้ครบเบิดทุกข้อเลยเด้ซุมื้อนี้